สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้บีมจะพาเบิ่งรถเข้าใหม่ราคาถูกกันจ้าพี่น้อง และตอนนี้เนาะจ้าบีมนั่งอยู่ภายในรถ MAZDA2 รุ่น หนึ่งจุดสาม High Plus ปี สองพันสิบแปด และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ และคันนี้ได้เป็นตัวโฉมหน้า Skyactiv มาเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง และคันนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้า จากราคาปกติหน้าป้ายพี่น้องเฮาขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และคันนี้จะจัดไฟแนนซ์จะผ่อนเพียงแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทัก ไลน์ at Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ at sign เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้า ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง มาจ้าเดี๋ยวบีมจะพาเบิ่งออปชั่นและก็โครงสร้างตัวรถของคันนี้กันดีกว่าจ้าพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้า สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะได้เป็นตัวโฉมหน้า Skyactiv ไฟหน้าได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมีมาให้จัดเต็ม และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ Skyactiv มาเรียบเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง และโครงสร้างตัวรถคันนี้นอกจากให้เรารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตคันนี้บ่เคยแกะบ่เคยไขมาเลยจ้ะรอบคัน ฝากระโปรงก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน และออปชั่นด้านข้างตัวรถคันนี้ลูกค้าเก่าได้ไปจัดทรงลงล้อมาให้บอกเลยว่าสภาพสวย และกระจกมองข้างได้เป็นตัวไฟเลี้ยวมาให้พร้อมในตัวด้ามจับประตูคันนี้มีปุ่มปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถมาให้ในตัวทั้งหมดสองคู่หน้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้องซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งเนาะจ้ะหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไข และรอยตอกเมกอาร์คันนี้ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงานยางขอบประตูคันนี้ยังแน่นๆอยู่เลยจ้ะพี่น้อง หัวน็อตฝั่งนี้ก็บ่มีรอยแกะรอยไข และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้แล้วเรียบร้อยสองคู่หน้าเครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีน ได้เป็นตัวจอดีไซน์ pop-up จังซี่จัดสภาพสวย และคันนี้ได้เป็นตัวกุญแจ keyless แบบกดปุ่มสตาร์ทเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยจ้ะพี่น้อง บอกเลยว่าออปชั่นคันนี้มีมาให้จัดเต็ม และคันนี้พี่น้องแอร์ได้เป็นตัวแอร์ออโต้เกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มีโหมดมาให้เลือกสองโหมด มี sport mode แล้วก็ normal mode แล้วก็มีจอยสติ๊กสามารถควบคุมเครื่องเล่นก็ได้จ้าและตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีแดงเดินด้ายสีแดง คาดก็ตัวสีดำพี่น้องบอกเลยว่าคันนี้โคตรสปอร์ตอีหลีจ้าและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันได้เป็นตัวสีขาวมุกสภาพสวยๆเลยจ้ะพี่น้องคันนี้เฮาบอกก่อนว่ารถเขาใหม่ยังบ่ได้ทำความสะอาดจ้าและออปชั่นคันนี้มีเสาอากาศแบบครีบฉลาม ไฟท้ายคันนี้สภาพสวยจ้ะบ่มีรอยแตกรอยร้าว ได้เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก สี่ ตำแหน่ง และมีกล้องมองถอยหลังมาให้นำจ้ะพี่น้อง และโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้อง ซีลซอกด้านท้ายคันนี้นอกจากหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไข ห้อยตอกเหรียญบาทคันนี้ก็ยังอยู่ครบ บอกเลยว่าออปชั่นคันนี้มีมาให้จัดเต็ม และที่เก็บของที่เก็บสัมภาระคันนี้ภายในกว้าง เบาะพับต่อยสองสามารถพับเรียบราลงไปได้จ้ะ และรถคันนี้บ่เคยติดตั้งแก๊สมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสีโตรถฝั่งคนขับพี่น้อง บอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้ะ ฝั่งนี้บ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยลักยิ้ม และคันนี้ได้เป็นตัวกุญแจ keyless สามารถกดล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้จากปุ่มข้างๆตัวรถได้จ้ะพี่น้อง และออปชั่นคันนี้พี่น้อง ที่ซอกด้านข้างสติกเกอร์หัวน็อตแผ่นเพจคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไข และคันนี้พี่น้องห้อยตอกห้อยเมกอาร์คันนี้ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงาน ยางขอบประตูคันนี้ยังแน่นๆอยู่เลยจ้ะพี่น้อง รับประกันโครงสร้างตัวรถคันนี้ให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตฝั่งนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไข และระบบไฟฟ้าคันนี้เขามีมาให้แล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้ มีระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้นำจ้าพวงมาลัยคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ มีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและก็มี cruise control มาให้นำจ้า เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่เก้าหมื่นกิโลเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และตัวเบาะฝั่งคนขับเนาะจ้าเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าอย่ารอช้าและรถคันนี้เฮารับประกันโครงสร้างตัวรถให้ว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจพบเจอเฮารับซื้อคืนแน่นอนจ้าเต็มจำนวนโดยบ่หักค่าเสื่อมสภาพ สนใจบีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม และคันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาท และตลอดอายุสัญญา สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้ะพี่น้อง ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์และสนใจซื้อสดเฮาฟรี แวต ให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าสนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทัก ไลน์ at Official เฮามาก็ได้จ้าที่ at sign เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสด บีมฟรี แวต ให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากลับไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า